ปาดท้ออีหาแหล่กูบ่ได้มาสวนแป๊บเดียว เมื่อมาลุกมาล่ำเขตกูแล้วมึงอยู่ใส่ไหลอีแหล่มึงมาหนีมากระโดด
เอา
มาเบิ่งต้นคามึงจะไหนจะมาโนมาเขตกูเนี่ย
มันยังจะเป็นบ้าที่ไม่เข้าปอน
ต้นคามึงนี่โนมาเขตกูให้จังไหนเนี่ย
ว้ายจะไปยังเป็นหายเป็นเพื่อนป่านนั้น
มึงหอบรักคามึงหนีเดี๋ยวนี้มึงจะมาเห็นไหมเขตกูแบบนี้มันบุกลุกล้ำอธิปไตยกันได้นี่
เอา มันจะมาดามมาเรียนนี่ฮะกระเด็นไฟแดงนั่นดีตัวฮะน่ะ
แดนนี่ตายนี่มัน ขับมาแดนกูนี่ให้จังไหนเนี่ย
เอาเงามันอีท่าผีตัว
เงาก็ไปนั่งไปมันนี่แม่กูไว้ถึงตาย
ไปกับไปก็เงาไม่ได้ทางไข่ไม่จะไปยังแดนไข่หอบซักมาแดนไข่ตัว
หมายถึงตายไม่ได้ไปถึงเงา
เอา
ไอ้ข้านี่
แล้วเดี๋ยวเขาเห็นไหนสัตว์เอา
ลกขามันหนี
ลกจังไหนก็นี่
อุ้มลงไป
มันก็เป็นตามธรรมศาสตร์มันสิโนบสิเน่าไปกับเป็นของมันตัวนะ
มันบ่เป็นธรรมศาสตร์มาเสิร์ชอีหยังดอกอีใบนี่นี่เห็นว่าแดนกูนี่รักนี่ หายไปบักนิ้วหนึ่ง
ภาษาใบน้อยเดี๋ยวคือออกไปป่านัดกระซ้ำนี่นึงมันจะเป็นเนี่ยปลวกไปได้ยังงานจิตจะลกออกไปลกไปยังลกออกไปมันเนี่ยมันทั่วลกไปยังลกข้างบ้าลกข้างไปใช้ใจจะไปวะลกมาดิลกข้างบ้า
น้อย
ลกออกหัวกูหาฉีดมือ